นี่
สูงเกินไหลมานิดเดียวครับ ครับเฟรดดี้โยนมาเสาแรกสะบัดโป่งแล้วตัวไกลโขงโอ้โหเรียบร้อยครับตีเสมอเป็น1-1ครับจักรพันธ์ครับโอ้โหสอดขึ้นมาลูกนี้
นี่ก็เข้าสูตรเช่นเดียวกันนะครับ โอ้มีตัวเสาแรกเปลี่ยนทางบอลให้ครับแล้วจักรพันธ์อยู่ถูกที่ถูกเวลาครับก็ถือว่า แก้ตัวได้เร็วครับจากช็อตเสียประตูนี่ก็เหลือจักรพันธ์ห้อยเป็นคนสุดท้ายแล้วหยุดอามาดูไม่ทัน แป๊บเดียวเท่านั้นเองครับตีเสมอเองได้เลยครับ 1-1 ดูครับเฟรดดี้เปิดเข้าไปแล้วก็เสาแรกเป็นอิกซานนะครับอิกซานอยู่ที่บอล เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดที่บอลตกได้ก่อนเพื่อนครับแล้วก็สะบัดนิดนึงครับ บอลบางไปทางเสาไกล และตรงนั้นจักรพันธ์ก็วิ่ง อ้อมแนวรับชลบุรีมาอยู่แล้วนะครับโอ้โหไปเจอบอลในระยะเผาขนก็ตั้งหัวได้แน่นอนนะครับใช้โอกาสสำคัญลูกนี้ไปได้ติดปลายมือชนินนิดนึงแต่ว่าความจ่อความแรงของบอลก็เข้าไปได้อยู่ดีนะครับกลับมาเป็น 1-1 อย่างรวดเร็วครับ โอ้โหนาทีที่9คนนั้นห่างกันประมาณ3นาทีครับ